สืบเนื่องจาก การปักชำนะครับผม ผมได้เอาแมงลัก ก็คือผักอีตู่บ้านเฮา กับโหระพา แล้วก็นำไปปักชำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่เผอิญ บางท่าน ก็เคยปักชำมาแล้ว โดยเฉพาะผักอีตู่หรือแมงลักครับพ่อแม่พี่น้อง ปักชำแล้วบ่ติดครับ ไอ้ในส่วนที่บ่ติดนี่ผมก็บ่ทราบสาเหตุ ว่าเป็นญ้อนอิหยังเพราะว่าผม เฮ็ดคือของผมนี่ปักชำลงไปแล้ว ก็ก็เห็นว่าติดดีครับผม และสำหรับวันนี้นะครับผม ผมสิได้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามผลแต่ว่าของผมเนี่ย มันติดหรือบ่ติดก็เชิญตามผมมาได้เลยครับผม ฮะผมสิพายางเลาะเขามาเบิ่งสวนก็ได้ว่าผมปลูกก็ ปลูกนิดๆหน่อยๆครับผม ก็บ่หลายครับก็มีกล้วย ฮะเนี่ย กล้วยหอมเชียงคานเนี่ยไว้ เฮ็ดกล้วยฉาบครับผมฮะ มีบักม่วงฮะ ก่อนสิพาไปฮอดเนาะ ก็สิซื้อเวลากันจักหน่อย อย่างมากก็ให้ได้คลิปจักนาทีสองนาที พอได้ว่างโฆษณาได้ได้ค่าขนม <laughs> นั่นครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ก็สิเห็นผักในสวนของผมก็สิมีมากมายหลายอย่างมี ปักแข้งก็มีครับผมปลูกปลูกแย่ๆกันโลดครับพ่อแม่พี่น้องบ่ต้อง ย่านมันงำกันนี่ นี่ครับผมเนี่ย ผักอีตูครับ นั่นครับ ส่วนผลก็เป็นบักพริกบักพริกหมู่นี่ผมเอาไป ใส่คือขายคู่กับขาหมูครับผมเพราะว่าผมมีร้านขายอาหารเนาะครับผม บักพริกหมู่นี่นี่มันก็สิรักษาง่ายเขียวๆจังซี่เฮาเก็บไปขายเลยครับ เอาไปกินกับขาหมูครับพุ่น ก็สิเป็นโหระพาผักอีตูที่ผมเห็น ที่ปลูกใกล้กันครับมันกลายพันธุ์ ผักอีตูก็เลยเอาไปเฮ็ดอิหยังกินบ่ได้เลย แต่โหระพานี่บ่มีปัญหาครับ ก็ตัดไปขายครับผมฮะเนี่ย แล้วผมกับพาพ่อแม่พี่น้องครับผมมาฮอด นี่แหละครับ หมองที่ผมช่ำ ผักอีตูครับผมเนี่ย ยังซืนอยู่คือเก่าเด้ บ่ตายครับเห็นยังครับผมเนี่ยเห็นบ่ อ่าผมเด็ดฮอดยอดมันมาช่ำลงดินให้เบิ่ง เนี่ย กระซืนครับผมเอาแค่ยอดมาช่ำกับตีนะครับสองยอดครับผมเดี๋ยว เบิ่งเนี่ยเนี่ย นี่ยอด ยอดมันได้เนี่ย ครับ นี่ฮะผักอีตูเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งโหระพาครับ กระซืนอยู่คือเก่าครับ บ่มีปัญหา นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เห็น <laughs> เห็นโหระพาที่ผม ปลูกใกล้ผักอีตู่บ่พูด ผักอีตู่งามๆเอาไปกินก็บ่ได้อย่าไป อย่าปลูกใกล้ กันเด้อครับผม ถ้าใกล้กันน่ะเจอปัญหาคือผมแท้ เฮ็ดกินก็บ่ได้เลย แต่โหระพาเขาบ่มีปัญหาครับ นี่ครับโหระพาที่ผมชำครับผมเนี่ย พระเจ้าก็ เกิดงามอยู่แต่ว่าสู่ผักอีตู่บ่ได้ครับผม ไปผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไป ติดตามผลเบิ่ง ผักอีตู่ครับ ว่ามันเป็นจังใด ว่ามันออกหากบ่ ครับ นี่ล่ะครับเห็นยัง ผักอีตู่งามคือเก่า เดี๋ยวผมสิงัดให้เบิ่งว่ามันมีหากบ่ ครับผมเอายอดกันแล้วกัน ยอดผักอีตู่ครับ นี่ครับปึ๊บนี่ อึ๊บอ่าเห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เริ่มเห็นหากแล้วครับ เห็นยังหากผักอีตู่ เดี๋ยวผมสิ อันนี้เอาแค่ยอดซื่อๆได้ครับนี่บ่ได้ตัวกันได้นี่ เป็นผักอีตู่ของแท้เลยผมผมเด็ด ออกจากนี่นะครับผม เนี่ย เอายอดมันซื่อๆครับ ช่ำติดครับพ่อแม่พี่น้องผักผักอีตู่หรือแมงลักนี่ติดครับเดี๋ยวผมสิล้างให้เบิ่ง ฮะเดี๋ยวรอสักครู่ ผมสิเอาน้ำมาล้างครับ นี่พ่อแม่พี่น้องครับ นี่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  เดี๋ยวผมสิเอาละลายน้ำเด้อ ปึ๊บนี่ฮะ ครับ ให้เบิ่งกันจ้าๆไปเลย ครับผมนี่ นี่นี่นี่ ครับเป็นจะได้ครับนี่ติดบ่ มีหากอีหลีบ่นี่นี่นี่ นี่ครับผม นั่นเห็นบ่นี่ผักอีตู่ของแท้เด้นี่เดี๋ยว ผมล้างดีๆมองน้ำสะอาด พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็น ครับ นี่นี่นี่ เห็นบ่ครับนี่หากมันนี่ ลักษณะหากเขาก็เกิด ที่แรกผมอธิบายว่ามันสิเกิดหมองตาหมองนี่เนาะหมองระหว่างใบบ่แม่นครับผม เอาจุ่มนี่มันเกิดทั้งข้างนี่นะ ไข่ทวันเลยครับ เนี่ย ครับผม เนี่ยเกิดหลายอยู่ต่างหากครับพ่อแม่พี่น้องเขาเอาแค่ยอดมันซื่อๆครับเด็ดนี่ครับ เนี่ย เด็ด ฮะเดี๋ยวผมว่าเนี่ยเขาเด็ดเด็ดแค่นี้ปึ๊บ เด็ดแค่บริเวณนี้เขาจุ่มลงไปเลยก็ได้นี่เอายอดมันจุ่มลงไปก็เกิด ครับมันบ่ได้มันบ่ได้ยากเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง และผมก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การเกษตรนี่มันเฮ็ดง่ายครับแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง ไปหลงเชื่อว่าเราต้องไปจุ่ม น้ำยาอันนั้นอันนี้มันบ่แม่นเลย เฮาเด็ดเอายอดมันเด็ดปุ๊บนี่ครับผมเฮาก็จุ่มลงไปแค่นี้ครับนี่เอาเล็บปุ๊บแล้วก็เน็บเน็บคือเฮาดำหน้าแค่นี้ก็ได้แต่เปล่าน้ำหมดแค่นี้เองครับผมมันก็มีหากให้บักยาวครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เบิ่งหลายมิติบ่ได้ตัวพ่อแม่พี่น้องครับผมว่านี่คือนี่คือผักอีตู่ฮะเห็นยังนี่ครับมันเกิดหากอีหลีฮะนี่พ่อแม่พี่น้องครับผมการเฮ็ดเกษตรไม่เฮ็ดง่ายๆผมเองก็เป็นลูกเกษตรกรเกิดมาผมก็เฮ็ดเกษตรเลยและผมก็ได้ฮู้จักการทำเกษตรมาแต่ปู่แต่ย่าได้เอาความรู้เอาวิชาที่ปู่ย่าตายายพ่อแม่ผมได้สืบทอดได้รับแล้วก็นำมาปฏิบัติและผมก็เลยเอามาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งลักษณะดินนี่ก็ให้มันสามารถระบายน้ำได้ไวเด้อครับผมอย่าเฮ็ดเป็นแอ่งเพราะว่าเขาสิเน่าครับผมฮะให้รักษาความชื้นได้ดีของผมสิเป็นลักษณะดินเทเอียงลงไปเด้ผมเอามาช่ำถ้าเกิดเฮาไปหม่องแอ่งแอ่งกระทะเนี่ยแอ่งน้ำมันขังครับมันจะเฮ็ดให้ตายได้ฮะพ่อแม่พี่น้องก็ไปลองและผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ